สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาขึ้น <coughs> เรื่องใหม่นะครับ คือความต่อเนื่องของฟังก์ชัน ก่อนที่จะไป <coughs> เรียนในภาคของทฤษฎีนะครับ คุณครูขอยกตัวอย่างกราฟของฟังก์ชันหนึ่งให้นักเรียนพิจารณานะครับ ด้วยการใช้ เขาเรียกว่าอะไร วิจารณญาณหรือว่าเซนส์บางอย่าง <coughs> คำถามคือว่าณเลขนั้น ต่อเนื่องหรือไม่นะครับ เลขแรกที่จะให้ดูก็คือเลข-4นะครับณเลข-4เนี่ย fx fx ตรงนี้นะครับ เลข3นะ ถามว่าตรงนี้ต่อหรือเปล่าเนี่ยครับครูจะยกตัวอย่างนะแล้วนักเรียนค่อยๆเรียกอะไรรวบรวมข้อมูลนะครับ ตรงนี้ต่อเนื่องไหม ไม่ต่อเนื่องนะครับ เพราะว่ามันเป็นรูโบตรงกลางนะครับ มันก็เลยไม่ต่อ นะครับ คราวนี้ไปถามที่ณที่เลข2บ้างนะครับณที่เลข2เนี่ย ทางขวาเนี่ยได้เลข2ทางซ้ายได้เลข-2นะครับ แบบนี้ก็ไม่ต่อเนื่อง แต่ภาพเห็นก็ชัดเจนนะครับว่า2เส้นนี้มันไม่ต่อกัน มันฉีกขาดออกจากกัน ต่อไป มาดูที่-1บ้าง -1เป็นจุดดำนะครับ fx เท่ากับ1แบบนี้คือต่อเนื่องนะครับดังนั้นถ้านักเรียนมีกราฟแล้วก็ใช้การพิจารณาแล้วถามว่าตอบไม่ต่อเนี่ย ตอบด้วยความรู้สึกน่าจะไม่ผิด นะครับ แต่ว่ามีฟังก์ชันหลายฟังก์ชันเหลือเกินในชีวิตของเราที่มัน เขียนกราฟค่อนข้างยาก เวลาพิจารณาจะต้องใช้พิจารณาในรูปของการเชิงคำนวณซะมากกว่า ก็ไปดูที่ นิยามกัน นะครับ อันแรกนะครับ f จะเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องนะครับ บนช่วงปิด AB นะครับ แล้วก็ c อยู่บนช่วง AB ถ้ามันต่อเนื่องนะครับ ถ้ามันต่อเนื่องที่ x เท่ากับเลข c ก็ต่อเมื่อเงื่อนไขแรกครับ fc หาค่าได้ หมายความว่าเอา c ไปแทนค่าใน f แบบซื่อๆเลยนะครับ แบบม.4 เลยแทนค่าธรรมดาเนี่ย แล้วมันแทนได้ ผ่านเงื่อนไขที่1 เงื่อนไขที่2 ลิมิตที่เลขนั้นก็ต้องหาค่าได้ด้วย นะครับ หาค่าลิมิตได้ด้วยค่าใกล้เคียงพุ่งเข้าหาเลขเดียวกัน และ เงื่อนไขสุดท้ายนะครับ 2 เลขที่กล่าวมาเนี่ยมันต้องเป็นเลขเดียวกัน แล้วเราถึงจะตอบได้ว่ามันต่อเนื่อง นะครับ คราวนี้ลองไปดูตัวอย่างกัน ครับ ตัวอย่างที่1นะครับ fx เท่ากับ x กำลัง2ลบ1ถามว่าต่อเนื่องที่ x เท่ากับ2หรือไม่ ต่อเนื่องเท่ากับ x เท่ากับ2ที่ x เท่ากับ2หรือไม่ ขั้นที่1 <coughs> ก็คือแทนค่า x ด้วย2ไปเลยนะครับ f 2ก็แทนค่า2ไป2กำลัง2ได้4 4ลบ1ได้3นะครับก็แปลว่าด่าน1ผ่านไปที่เงื่อนไขที่2คือลิมิตหาค่าได้ไหมนะครับลิมิต fx เนื่องจากว่ามันไม่มีสมการแตกย่อยนะครับมีสมการเดียวก็แปลว่าหาลิมิตตัวนี้นั่นแหละแล้วลิมิตเจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็ไม่มีส่วนเป็นศูนย์ให้กังวลใจใช่ไหมครับก็เลยแทนค่าได้เลยเมื่อแทนค่าได้เลยมันก็เลขเดียวกันคือ3ขั้นที่3เราเห็นด้วยตาเปล่านะครับว่ามันเท่าแต่ว่าเราต้องแสดงให้ผู้อ่านเนี่ยรับทราบด้วยว่าเรารู้วิธีการนะครับประกอบกับโจทย์ในอนาคตยากๆเนี่ยมันจำเป็นจะต้องเทียบนะครับก็เลยเทียบให้เห็นเลยว่า f2 ได้เลข3และลิมิต fx ได้เลข3มันเท่ากันจริง แล้วก็อย่าลืมตอบครับว่ามันต่อเนื่องเพราะมันผ่านทั้ง3ด้าน โอเคนะครับไปที่ตัวอย่างที่2ตัวอย่างที่2 fx เท่ากับ1ส่วน x ลบ3ถามว่าต่อเนื่องที่ x เท่ากับ3หรือไม่นะครับอยากรู้ว่าต่อไม่ต่อก็ไปที่ขั้นที่1คือแทนค่าเลย อย่างที่ครูบอกตั้งแต่ตอนต้นว่าแทนค่าแบบซื่อๆเลยนะครับขั้นที่1แทนค่าแบบม.4 เลย นะครับ จะพบว่าตัวส่วนเป็น3ลบ3ได้ส่วนเป็น0ซึ่งมัน ไม่มีคำตอบเมื่อไม่มีคำตอบเนี่ยด่าน1ก็ไม่ผ่านแล้วก็ไม่ต้องไปทำด่าน2 3ต่อนะครับก็ตอบได้เลยว่ามันไม่ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ3โอเคครับเป็นไงเริ่มง่ายแล้วนะเริ่มเข้าใจความต่อเนื่องแล้ว ฉะนั้นความยากง่ายน่าจะอยู่ที่ลิมิตเรื่องที่แล้วมากกว่าส่วนความต่อเนื่องก็แค่ทำ3ขั้นตอนนี้ โอเค มา โจทย์ตอนนี้เป็นแบ่งกรณีและถ้า x ไม่เท่ากับ3เนี่ยให้ทำข้างบน แต่ถ้า x เป็น3เป๊ะนะให้ตอบ5เลย ถามว่าต่อเนื่องที่ x เท่ากับ3หรือไม่นะครับอันแรกคือแทนค่าแบบซื่อๆ f3 นะครับก็คือ3เป๊ะๆ3เป๊ะๆให้ตอบ5ก็ตอบ5ฉะนั้นขั้น1จึงผ่านอย่างง่ายดาย ต่อไปขั้น2คือหาลิมิต fx เมื่อ x เข้าใกล้เลข 4ในข้อนี้คือเลข3ใกล้เลข3คือยังไม่3ก็เลยต้องใช้กรณีบน นะครับลิมิตกรณีบนนี่ก็ต้องเหมือนไปทวนลิมิตไปในตัว นะครับ แทนค่า3ตรงๆไม่ได้เนี่ยแยกตัวประกอบได้ครับเราก็แยกตัวประกอบตัวบนเป็น x ลบ3คูณกับ x บวก2 x ลบ3กับ x ลบ3ตัดกันก็เลยเหลือแต่ x บวก2นะครับ x บวก2มันไม่มีส่วนให้เป็นปัญหาแล้วก็แทนค่าได้เลยพอแทนค่าแล้วจะเป็น3บวก2เท่ากับ5ปรากฏว่า ขั้นที่1ได้5และขั้นที่2ได้5เท่ากันจึงตอบว่า ฟังก์ชันนี้ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ3นี่นะครับ ตัวอย่างถัดไป ก็คล้ายอันที่แล้วนะครับแต่ต้องการเช็คเรื่องความต่อเนื่องเฉยๆ หน้าตาฟังก์ชันจึงดูไม่ยากนะครับ ถามว่าต่อเนื่องที่ x เท่ากับลบ3หรือไม่โอเคไป ขั้นแรก f ลบ3ก็ต้องไปดูที่ลบ3จริงๆเลยลบ3จริงๆก็คือเท่ากับ3เท่ากับ3เนี่ยอยู่กรณีล่างคือ x ลบ2นะครับแทนค่าลบ3ลงไปมันก็จะเป็นลบ3ลบด้วย2ก็เลยได้ลบ5ขั้นที่1ผ่านไปขั้นที่2ลิมิตเข้าใกล้ลบ3แย่แล้วเพราะว่ามันมีการเข้าใกล้ทางด้านซ้ายและด้านขวาจึงต้องทำซ้ายขวานะครับสำหรับข้อนี้ พอทำด้านซ้ายก็คือน้อยกว่า3น้อยกว่าลบ3น้อยกว่าลบ3เนี่ยใช้กรณีบน นะครับกรณีบนคือ 2x บวก1 2x บวก1แทนค่าลบ3ลงไปลบ3คูณ2เป็นลบ6ลบ6บวก5ได้ลบ5ได้ลบ5นะครับทางซ้ายได้ลบ5เสร็จแล้วไปทำทางขวาทางขวาก็คือมากกว่า3มากกว่า3ใช้กรณีล่างคือ x ลบ2นะครับ x ลบ2ครูลุ้นมากเลย x ลบ2แทนค่าด้วยลบ3ก็เป็นลบ3ลบ2ได้ลบ5ครูลุ้นว่ามันจะเท่ากันไหมปรากฏว่ามันเท่ากันนะฮะแปลว่าลิมิตหาค่าได้คือลบ5นี่เราเพิ่งทำลิมิตเสร็จนะครับเสร็จแล้วก็มาเทียบกันระหว่างขั้นที่1กับขั้นที่2ปรากฏว่ามันเท่ากันนะได้ลบ5เท่ากัน ก็แสดงว่าข้อนี้ต่อเนื่อง ตัวอย่างที่5นะครับ คราวนี้เรา เขาเรียกว่าอะไรพลิกโจทย์บ้างเขาก็ให้ฟังก์ชันมาฟลึบนะครับแล้วก็สั่งเลยว่าต่อเนื่องแล้วถ้าต่อเนื่องที่1ต้องมีค่าเท่าไหร่ถึงจะต่อ ที่1ก็จะต้องหาค่าได้ใช่ไหมครับ วิธีคิดก็คือ เนื่องจากมันต่อเราก็เอาขั้นสุดท้ายมาเลย เนื่องจากมันต่อเอาขั้นสุดท้ายมาเลยนะครับขั้นสุดท้ายคือf1 กับลิมิต fx เมื่อ x เข้าใกล้1ต้องเท่ากันตอนนี้กำลังหาว่า f1 ได้เท่าไหร่ คือเราต้องไปกำหนดโจทย์ว่า f1 เป็นเท่าไหร่นะครับเราก็เลยมาทำฝั่งลิมิตแทน ก็เหมือนเรียนเรื่องลิมิตอีกแล้ว นะครับก็เอา fx มาลงมาก็คือ x กำลัง3ลบ1ส่วน x กำลัง2ลบ1จะเห็นว่าแทนค่าแล้วได้0ส่วน0ต้องใช้วิธีแยกตัวประกอบช่วยตัวบนเป็นหน้ากำลัง3ลบหลังกำลัง3นะครับก็แยกตามสูตรตัวล่างก็เป็นหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2ก็แยกตามสูตรนะครับได้ x ลบ1คูณ x กำลัง2บวก x บวก1ข้างล่างได้ x ลบ1กับ x บวก1จะเห็นว่ามีตัวประกอบร่วม x ลบ1เหมือนกัน ก็สามารถหารตัดทอนไปได้โจทย์ก็เลยเปลี่ยนเป็น x กำลัง2บวก x บวก1ส่วนด้วย x บวก1นะครับแทนค่า1ลงไปก็จะได้1บวก1บวก1เป็น3 1บวก1เป็น2ก็ได้3ส่วน2 ฉะนั้น เราจะต้องตอบว่า f เราจะต้องแจ้งว่า f1 มีค่าเท่ากับ3/2ด้วย จึงจะทำให้ fx ข้อนี้สมบูรณ์คือต่อเนื่องทั้งฟังก์ชันนะครับ ต่อไปตัวอย่างที่ 6 ตัวอย่างที่ 6 ก็เป็นโจทย์แบบพลิกเหมือนกันก็คือให้มาว่าต่อเนื่องแล้วก็ให้ไปหาเลขที่อยากรู้นะครับ ในที่นี้เขาให้หาเลข k ถ้ามันต่อเนื่องจริงมันก็ต้องผ่านขั้น 3 ขั้น 3 ก็ต้องfx กับลิมิต fx เมื่อ x เข้าใกล้เลขที่สนใจจะต้องเท่ากัน เลขที่สนใจคือเลข 1 นะครับสำหรับข้อนี้ โอเค ฉะนั้นเราก็รู้ว่า f1 อ่ะ มันจะต้องได้ตัวนี้ไง ก็คือได้ k นะครับ แล้วลิมิต fx ก็เป็นตัวนี้แทน โอเค การที่จะหารตัดทอนได้การแยกตัวประกอบให้ได้รู้เนี่ยยากมากไม่เหมาะกับความปวดหัวนี้ เราใช้วิธีนี้แทนคือคูณด้วยสังยุคเพื่อให้รูทมันหายไป หน้าตามันเป็นหน้าลบหลัง คูณด้วยสังยุคก็คูณด้วยหน้าบวกหลัง นะครับ เมื่อคูณแล้วอย่าลืมคูณตัวส่วนด้วยตัวนั้นด้วย ไม่งั้นคำตอบ มันจะกลายเป็นการเปลี่ยนโจทย์นะครับ ต้องคูณเหมือนกันทั้งบนและล่าง ข้างบนเราตั้งใจทำครับ มันก็เลยคล้องจองตามสูตรหน้าลบหลัง คูณหน้าบวกหลัง มันก็เลยได้หน้ากำลังสองเห็นไหมครับรูทเลยหายไป ลบด้วยหลังกำลังสองเป็นตัวนี้ ส่วนข้างล่างเป็นผลลัพธ์ของสงครามนะครับ ว่าเราทำอะไรไปก็เหลือซากนั้น ก็คือเหลือตัวหน้ากับตัวหลังในคูณกัน ตัวหน้าคือ x ลบ1ตัวหลังคือ root x บวก1นะครับ จะเห็นว่ามีตัวประกอบร่วมคือ x ลบ1เหมือนกัน ก็จะสามารถหาตัดทอนกันได้ โจทย์ก็จะเปลี่ยนเป็นลิมิต1ส่วน root x บวก1นะครับ เมื่อ x เข้าใกล้1ถึงหน้าตาน่าเกลียดอย่างไร ถ้าแทนค่าแล้วไปต่อได้ก็แทนค่าเลยนะครับ เมื่อแทนค่าแล้วก็รูท1ได้1 1บวก1ได้2ก็จะได้1ส่วน2ก็แสดงว่า k มีค่าเท่ากับ1ส่วน2ครับ ตัวอย่างที่ 7 นะครับ ถามครอบจักรวาลว่าฟังก์ชันต่อไปนี้มีความต่อเนื่องที่จุดใดบ้างนะครับ แนวคิดก็คือส่วนใหญ่แล้วตัวมันเองฟังก์ชันมันเอง มันจะต่อเนื่องแทบจะทั้งหมดนะครับ ยกเว้นบริเวณที่มีปัญหา เช่นตัวส่วนเป็นศูนย์หรือจุดเชื่อมต่อนะครับ ก็ไม่ว่าอันนี้เฉพาะข้อนี้นะครับ ไม่ว่ากรณีไหนที่ครูพูดถึงคือกรณีที่ส่วนเป็นศูนย์ก็คือกรณีที่ x เป็นศูนย์นะครับคือตรงนี้ กับกรณีที่เชื่อมต่อ ข้อนี้ก็เชื่อมต่อที่เลข0ก็เลยสบายว่าข้อนี้พิจารณาที่0อย่างเดียวก็น่าจะเพียงพอนะครับ ก็ไปพิจารณาที่ x เท่ากับ0โอเค ขั้นที่1นะครับ f 0เท่ากับ1ในนี้จดบอก นะครับ แล้วก็ขั้นที่2ลิมิต ที่0มีค่าไหมนะครับ แต่ว่าการหาลิมิตไม่จำเป็นต้องแทนค่า ถ้าได้0ส่วน0สามารถใช้วิธีการอื่นช่วยได้ อันนี้ก็จะแยกตัวประกอบดึง x ออกมา ก็หารตัดทอนกันได้เหลือ x ลบ1นะครับ แทนค่า0ลงไปก็จะกลายเป็นลบ1อ้าวอะไรครับ เพราะเราเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าว่า f 0กับลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้0เนี่ยมันไม่เท่ากัน แสดงว่ามันไม่ต่อเนื่องนะครับ แต่ว่า โจทย์ใหญ่ถามว่าต่อเนื่องที่จุดใดบ้าง เราเลยตอบว่าต่อเนื่องทุกจุดครับ ยกเว้นที่ x เท่ากับ0โอเคนะครับ เพราะกรณีสนใจคือเลข0นะครับ ว่ามันจะมีปัญหาหรือเปล่า ส่วน ตัวเลขอื่นคนอื่นเนี่ยเขาต่อเนื่องกันหมดอยู่แล้วนะฮะ โอเค ต่อไปตัวอย่างสุดท้ายตัวอย่างที่8นะครับคำถามเดิมคือต่อเนื่องที่จุดใดบ้างนะครับ ก็ไป ขายเดิมเลยนะครับ อันนี้ก็ส่วนเป็น0แล้วก็เชื่อมต่อก็เป็น0แสดงว่าพิจารณาที่0ตัวเดียว นะครับ f 0เท่ากับ2แล้วก็ ดันเป็นค่าสมบูรณ์ก็ต้องไปหาซ้ายขวา เพราะว่าซ้ายมันได้เลขหนึ่ง ไม่ใช่ซ้ายมันคิดวิธีหนึ่งขวามันคิดวิธีหนึ่งใช่ไหมครับ มันอาจจะมีความเสี่ยงว่าเท่าหรือไม่เท่า ถ้าเป็นด้านซ้ายก็แปลว่าน้อย น้อยก็แปลว่าติดลบ ถอดค่าสมบูรณ์ก็ต้องเป็นติดลบ x ใช่ไหมครับ เมื่อหารตัดทอนได้ลบ1แสดงว่าทางซ้ายได้ลบ1ทางขวานะครับ มากกว่า0มีค่าเป็นบวก ถอดค่าสมบูรณ์ก็ถอดออกมาเลยตรงๆนะครับ ก็เลยได้1ก็ไม่ผ่านตั้งแต่ลิมิตนะครับ เพราะว่าลิมิตหาค่าไม่ได้ เมื่อลิมิตหาค่าไม่ได้ก็ไม่ต่อเนื่อง เพราะมันมีส่งผลกระทบนะครับ แสดงว่าข้อนี้ก็ตอบว่าต่อเนื่องทั้งหมด ยกเว้นที่ x เท่ากับ0นะครับ นักเรียนค่อยๆดูตัวอย่างหรือว่าหาตัวอย่างเพิ่มในออนไลน์นะครับ แล้วก็มาลองทำแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ไป สำหรับวันนี้พอเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ